ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องคำควบกล้ำวิชาภาษาไทยนะคะ ครูผู้สอนนะคะ คุณครูภัทราภรณ์ พลอยงามค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ หมายถึงอักษรควบที่ออกเสียงแต่ตัวหน้าตัวเดียวนะคะ หรือออกเสียงพยัญชนะอื่นแทนนะคะ มีคำว่า ทรง สร้าง จริงค่ะ ต่อมาก็คือตัวอย่างนะคะคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ก็จะมีคำว่าทราย เสริม ทรัพย์ ทรุดโทรม ทรง จริง สร้าง เศร้า ทราบค่ะ คำควบกล้ำแท้นะคะ คืออักษรควบที่เกิดจากพยัญชนะสองตัวที่มีรอ รอ วอ ผสมอยู่แล้วอ่านออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวพร้อมกันค่ะ ต่อมานะคะคือคำควบกล้ำแท้นะคะ ที่มีวอแหวนประสมอยู่นะคะ เช่นคำว่าควาย ควัน แตงกวา ขวัญ ขวาน กวาดค่ะ เด็กๆไปดูตัวอย่างต่อไปได้เลยนะคะ ค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะที่มีคำควบกล้ำแท้ที่มีลอลิงผสมอยู่นะคะ มีคำว่าวงกลม เข็มกลัด พลอย ปลื้ม ขาด แปลกนะคะ ค่ะ และตัวอย่างถัดมานะคะคำควบกล้ำแท้นะคะ ที่มีรอเรือประสมอยู่นะคะ มีคำว่าแปรงฟัน พริก ปรบมือ พร้อม เช้าตรู่ ขรุขระค่ะ ค่ะ เด็กๆ วันนี้นะคะ เราก็เรียนกันเรื่องคำควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้นะคะ เมื่อเด็กๆพบเจอคำเหล่านี้นะคะ เด็กๆก็สามารถแยกได้ว่าอันไหนคือคำควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้นะคะ ฝากเด็กๆไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้าค่ะ วันนี้คุณครูภัทราภรณ์ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ